สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเข้าบ้านกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง WINDSKY นะครับ ก็วันนี้ครับมาในลายเลโก้นะครับ แต่เป็นเลโก้จาก ภาพยนตร์และซีรีส์นะครับของทาง Marvel นั่นเองนะครับ ซึ่งของตอนนี้ผมได้หันมาสะสมเจ้า LEGO Minifigure นะครับ แต่ว่าก็คือจะเน้นไปทางค่าย Marvel Star Wars อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ทาง LEGO เนี่ยได้ออกชุดใหม่มาเป็นชุดแบบเป็นซองนะครับ ให้เราได้สุ่มแกะสุ่มกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแกะสุ่มให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับก็จะเป็นซองแบบนี้เลยในชุด LEGO Minifigure Marvel Studio รหัส เจ็ดหนึ่งศูนย์สามหนึ่ง นะครับ ก็ในชุดเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูเลยนะครับ ก็เป็นตัวที่จะมาจากซีรีส์ What If ซีรีส์ WandaVision ซีรีส์ Falcon นะครับ แล้วก็ มาจาก ซีรีส์ LOKI นั่นเองนะครับ ที่กำลัง โด่งดังในช่วงนี้นะครับ ก็ ทีเนี้ยผมอ่ะไม่ได้ อยากได้ครบทุกตัวจากแต่สิบสองตัวนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ชอบทุกตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปสั่งแบบทั้งชุดเนี่ยมันก็ทำได้นะครับ แบบครบชุดเลยก็จะมีคนที่เขาขายเป็นชุดอยู่นะครับ แต่เนี้ยในเมื่อเราอยากได้แค่บางตัวเนี่ย ผมก็ใช้วิธีว่าไปจับเป็นซองนะครับ ซึ่งตอนนี้ในห้างเซ็นทรัลเนี่ย ก็ได้นำมานำมาขายแล้วครับ ทีนี้ ซองเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสุ่มใช่ไหมครับ แต่ว่ามันอาจจะมีทริคก็คือเราสามารถไปคลำๆดูได้นะครับ เพื่อแบบอาจจะจับสังเกต part บาง part ที่มันเป็นเฉพาะตัวตัวนั้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องแจ้งเพื่อนๆกันนะครับ ว่าการที่จะไปคลำเนี่ยเราต้องคลำแบบเบาๆนะครับ อย่าไปทำให้ตัวแพ็กเกจเขาเสียหายนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะขายไม่ได้นะครับ ทีนี้การคลำเนี่ยผมแนะนำให้ไปคลำตามห้างนะครับ ซึ่งทางทางพนักงานเนี่ยเขาค่อนข้างจะ เปิดให้เราทำได้นะครับ แต่ถ้าเราไปตามร้านอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะว่าเราได้เพราะว่ามันจะไปทำให้ตัวซองเนี่ยมันเสียหายนะครับ โอเค ทีเนี้ยวันนี้ครับผมจัดมาทั้งหมดแปดซองนะครับ ก็ซึ่งตัวที่ผมอยากได้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าบนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็จะมีตัว แวนด้า กัปตันคาร์เตอร์นะครับ ฟาลคอน LOKI กับซีวีเนี่ยผมไปซื้อแยกมาแล้วนะครับ แล้วก็ Star-Lord นะครับ โดยที่คนตัวที่เป็น Star-Lord เนี่ยก็คือเป็น องค์ชาย ทิชาร่านะครับ แต่ว่าเป็นพอพอมันอยู่ในซีรีส์ที่เป็น What If เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเขาสมมุติขึ้นมาว่าถ้าถ้าองค์ชายเนี่ยมาเป็น Star-Lord แทนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับใน ในในซีรีส์นี้นะครับ แล้วก็มีตัวอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ ก็อยากได้ สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน ที่เป็นนักล่าซอมบี้นะครับ เดี๋ยว มาลองแกะกันเลยดีกว่า แต่ทีนี้ ก็เดี๋ยวให้ดูสอง สองตัวนี้ก่อนนะครับ ซึ่งผมว่ามันสวยมากๆเลย ตัวซ้ายก็คือพี่ LOKI ของเรานั่นเองครับ มาพร้อมกบทอนะครับ ถ้าเราดูในซีรีส์ก็จะเห็นกบทออยู่นะครับ LOKI เนี่ยก็จะมาในชุดของ เหมือนกับ อ่าถ้าในหนังเขาเรียกว่าเป็นชุดตัวแปรนะครับ ก็จะเป็นชุดเท่ๆแบบนี้ นะครับเห็นไหมเอ่ยโอเค ครับก็เท่มากๆนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่งครับซิวี่นั่นเองก็คือเป็น LOKI ในอีกภาคมิติหนึ่งเป็นผู้หญิงนะครับ สวยมากๆ นักแสดงเนี่ยสวยมากๆเลยผมชอบเล่นดีมากๆด้วยครับ ก็นำมาพร้อมกับจระเข้นะครับ ซึ่งจระเข้ในหนังเนี่ยเป็น LOKI ในอีกมิติหนึ่งนะครับ เป็นจระเข้นะครับ จริงๆเขาน่าจะทำมงกุฎมาให้เหมือนกับกับในหนังนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูเนาะ ทีนี้ ตัวซินวี่เนี่ยก็จะมากับ part หัวที่ เหมือนใส่มงกุฎครับ เป็น part ใหม่เลย ซึ่งผมว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็มีอาวุธของเขาครับสองทั้งหมดสองชิ้น โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองแกะตัวอื่นกันดูนะครับ ว่าจะได้ตรงตามที่ผมคาดไว้ไหม จริงๆผมเพิ่งลองคำเป็นครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้ตามที่ ตั้งตั้งใจไว้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันนะครับ ซองแรกเลยนี่ ซองแรกนะครับ นี่ก็จะเป็น ใบปิดของเขานะครับ เขาจะมีฐานให้หนึ่งอันทุกตัว โอเค โอเคครับ ตัวแรกที่เราได้ก็คือ บัคกี้นะครับ Winter Soldier นั่นเองครับ จากซีรีส์ Falcon and Winter Soldier นะครับ ก็ ค่อนข้างสวยทีเดียว part ที่ให้มาเนี่ยก็จะมี โล่หนึ่งอันนะครับ เป็นโล่กัปตันนะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ มีดเนี่ยไม่เอามาให้สองอันนะครับ แล้วก็ part หัวที่เป็น มีเครานะครับ หน้าบักกี้ แล้วก็ ทรงผมแบบใหม่ครับ แล้วก็ทีนี้มันก็จะมีชุดเนี่ยครับ ก็ทั้งแขนเหล็กนะครับ แล้วก็ชุดเนี่ยก็จะสกรีนลายมาได้สวยงามมาก เพื่อนๆลองดูนะครับ นะครับ แขนก็สกรีนลายมาได้สวยเหมือนกัน ด้านหลังก็สกรีนมาให้นะครับ ตอนนี้ที่เริ่มชอบเลโก้เนี่ยเพราะว่า ตัวเล็กๆเนี่ยเขาสกรีนมาได้สวยมากครับ แล้วก็เหมือนกับสื่อ character ออกมาได้ดีมาก ขณะที่ตัวมันเล็กนิดเดียวนะครับ ก็เลยหันมาชอบ สะสมเจ้าพวกนี้ขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เอาบักกี้ไว้ตรงนี้ก่อน <coughs> ต่อไป ซองต่อไปนะครับ ไป ตอนนี้ เท่าที่ลองคำดูแล้ว นะครับเราสามารถคำหา part ที่แบบ เราคิดว่ามันน่าจะเป็น ตัวนี้ได้นะครับ อืม ตัวนี้นะถ้าให้ผม เดา เดานะครับ น่าจะเป็น แวนด้าหรือเปล่าครับตัวที่ผมอยากได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี trick ที่ฝรั่งเขาบอกนะครับคือบางตัวเนี่ยมันจะมีซองซ้อนอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ part แต่ละ part เนี่ยต้องจับดู โอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ผมจะแกะวิธีตรงนี้นะเพื่อให้ซองมันข้างหน้ามันสวยอยู่นะครับ โอเคเป็นแวนด้าจริงๆด้วยครับนี่ จะมีผ้าคลุม โอเคนี่ครับเราจะมีผ้าคลุมแต่ผ้าคลุมเนี่ยเราจับไม่ได้หรอกมันยาก นะครับ สิ่งที่เราจะจับได้ก็คือเขาบอกว่า เป็นทรงผมขนาดใหญ่ เป็นชิ้นผมขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ ตัว part ที่เป็นเอฟเฟกต์เนี่ย จะค่อนข้างไม่เหมือนตัวอื่น นะครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูนะครับ Wanda Scarlet Witch โอเค ตัวนี้เราก็จะได้เป็น Wanda นะครับ Wanda Scarlet Witch จากเรื่อง Wanda and Vision นะครับเป็นซีรีส์หนึ่งที่สนุกมากเลยก็ part เนี่ยสวยมากหัวเนี่ยก็คือจะทำมีรัดเกล้าเหมือนในหนังเลยครับก็เป็น part ผมแบบแบบใหม่นะครับ คือในซีรีส์เนี่ยส่วนใหญ่จะได้ part แบบใหม่ครับผมเลยว่ามันคุ้มมากที่เราจะเริ่มสะสมนะครับ ชุดต่างๆเนี่ยก็สกรีนมาได้สวยมากมี part เอฟเฟกต์ปล่อยปล่อยพลังของสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นผ้าผ้าคลุมสีแดงตามในหนังเลยนะครับ โอเค part ผมเนี่ยสวยมากจริงๆ โอเค ผ่านไปสองซอง แวนด้าเนี่ย กะไว้แล้วว่าต้องได้ แต่ผมอะรู้สึกว่าผมอะ ตั้งใจจับแวนด้ามาสองตัวนะครับเพราะว่าอยากได้ชอบอยากจะเก็บไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมผมจะลอง แกะ ซองต่อไปดู ครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมรู้สึกถึงหมวก ใช่ไหมนะ โอเค ซองนี้ผมว่ามันเป็นเป็น Star-Lord หรือเปล่า เพราะว่าผมจับได้ถึงปืนนะครับมันจะมีปืนสองอันอยู่เดี๋ยวลองมาแกะกันเลย มาแล้วครับตัวนี้ตัวที่สองเราจับถูกด้วยก็คือ Star-Lord นะครับ Chadwick Boseman หรือ T'Challa นั่นเอง T'Challa ในบท Star-Lord เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับในซีรีส์เป็นหนึ่งในตอนของ What If ที่ผมชอบมากนะครับ part ที่เราจับเจอว่าเป็น Star-Lord เนี่ยก็คือปืนสองอันนี้แหละครับที่ช่วยทำให้เราจับเจอนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปคลำดูได้ Star-Lord เนี่ยก็คือมี part ใบหน้าหนึ่ง หนึ่งใบหน้านะครับเป็นของ Chadwick นะครับแล้วก็มี part ผมนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยเป็นชุดสีม่วงตามในซีรีส์นะครับสวยมากๆแล้วก็ มี หมวก Star-Lord ให้ด้วยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย เท่มากๆนะครับ สวยมากครับตัวนี้ นะครับผมถึงชอบ LEGO Minifigure ครับคือมันตัวเล็กครับแต่เขาสื่อ character ออกมาได้ใกล้เคียงกับของจริงมาก โอเคครับ ต่อไปเป็นตัวอะไร โอเค โอเคตัวนี้มี part ยาวๆสองชิ้นนะครับ อ๋อถ้าไม่ซิลวี่ก็ต้องเป็นกาโมร่านะครับ โอเค ถูกด้วยครับเป็นกาโมร่านะครับเองนะครับ กาโมร่าเนี่ยอ่าเป็นซีรีส์ตอนหนึ่งที่คือจริงๆแล้วในเรื่อง What If อะครับ มันจะต้องมีทั้งหมดสิบตอนแต่ด้วยภาวะภาวะของตัวโควิดเนี่ยทำให้ซีรีส์เขาทำไม่ทันนะครับเลยต้องตัดสองตอนของ อ่ากาโมร่าออกไปนะครับก็ part ของกาโมร่านะครับก็จะมีเป็นแบบนี้เลยสิ่งที่เราจับเจอกาโมร่าเนี่ยก็คือ part ใบดาบนะครับสองอัน เดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะ โอเคมาแล้ว นะครับที่ผมบอกว่าสวยมากๆเพราะว่า part เขาเนี่ยสกรีนมาทั้ง ตัวทั้งขาทั้งแขนเลยนะครับ แล้วก็มีอาวุธที่ผมบอกว่าจับได้ก็คือใบมีดสองอันนี้ทีนี้ กาโมร่าเนี่ยก็จะให้ ใบหน้ามาสองแบบนะครับ ก็จะเป็นใบหน้าแบบหน้าปกติกับหน้าต่อสู้นะครับ อันนี้คือหน้าปกติ แล้วก็ใบหน้าแบบตอนต่อสู้ ตอนโกรธ วันนี้ แล้ว part ผมก็ทำออกมาได้สวยมากๆนะครับ มีทำเป็นสองสีด้วย นี่ เป็นอีกตัวหนึ่งผมว่าที่ผมว่าสวยมากๆนะ แต่คนอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าซีรีส์เขายังไม่ได้ฉายนะครับ โอเค เป็นตัวนี้นะครับ โอเค เรายังไม่ซ้ำเลยนะครับ รู้ว่า จะทำได้ไหม แต่ว่าผม จัด โอเค เราเหลืออีกประมาณสี่ซองนะครับ ตัวต่อไป ตัวนี้มีโล่ครับ จับได้เจอโล่เนี่ย โล่เนี่ยมันจะมีอยู่สาม สามตัวมั้ง ก็คือกัปตันคาร์เตอร์ อ่า แซมนะครับ ฟาลคอน แล้วก็วินเทอร์โซลเจอร์ บักกี้นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้เราจับ อืม ยาก อ๋อ โอเค ผมเจอแล้ว น่าจะเป็นกัปตันคาร์เตอร์นะครับ เพราะว่า สิ่งที่เขาบอกเนี่ยก็คือถ้าเราเจอโล่แล้วเนี่ย เราต้องหาเจ้าเทสลานะครับ ซึ่งเป็น part หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณสองชิ้นเนี่ย ผมว่าผมเจอแล้วอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกัน โอเค ถูกต้องนะครับ อ๋อ ผมบอกผิดครับ มันจะประมาณสาม มีทั้งหมดสามชิ้นนะครับ part part หนึ่งหนึ่ง นี่นะครับ กัปตันคาร์เตอร์ครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำออกมาได้สวยเหมือนกัน ชุด ในซีรีส์เนี่ย เขาจะบอกว่าถ้าสตีฟโรเจอร์เนี่ยไม่ได้เข้าเครื่องทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงเนี่ย กลายเป็น อ่า เพ็กกี้คาร์เตอร์ครับ หรือหรือนางเอกของเราเนี่ย เข้าไปในเครื่องแทน ทำให้ทางเพ็กกี้เนี่ยกลายเป็น super soldier แทน part เนี่ยก็ สวยเหมือนกันครับ ทั้งสกรีนแขนนะครับ แล้วก็สกรีนตัวสกรีนต้นขามานะครับ part โล่ก็จะเป็นโล่แบบที่ไม่เหมือนกับตันตัวอื่นก็คือเป็นโล่แบบธงชาติอังกฤษนะครับ แล้วก็ให้ part แบบขุ่นเป็น เป็นเหมือนตัวแทนของอ่า อ่าเทสลานะครับ ที่กลายเป็นหินนะครับ ที่กลายเป็นมณี สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ part หัวเนี่ยก็จะให้มาสองหน้านะครับ เป็นหน้าโกรธกับ หน้าแบบปกติสวยๆนะครับ ส่วน part ผมเนี่ยก็จะเป็นผมแบบอย่างนี้เลย ก็เหมือนในหนังเลยนะครับ โอเค สวยมากครับ เป็นตัวที่เหมือนได้ part ใหม่หลายๆอย่างนะครับ นะครับ สวยไหมโอเค ก็เรายังไม่พลาดเลยนะครับ ยังไม่มีซ้ำเลย แต่ว่าการคลำของผมในครั้งแรกเนี่ยก็ ใช้ได้เหมือนกัน โอเคครับ เหลืออีกสามซอง จะได้ตามที่เราต้องการไหม อ่า นี้มีพลาสติกอยู่ข้างในครับ รู้สึกได้เลย อ่า ตัวอะไรเอ่ย โอเค ผมว่าผมรู้แล้ว ผมจับเจอ เหมือนเป็นเชือกยาวๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ผมอยากได้ตัวหนึ่งก็คือ สไปเดอร์แมน นะครับ โอเค เรามาลองดูกัน โอเค ใช่จริงๆด้วยนะครับ เนี่ยครับ part แรกที่เราจับเจอก็คือ part นี้นะครับ เหมือนเป็นเชือกเชือกใยแล้วก็มีผ้าคลุมนะครับ เป็นสไปเดอร์แมนใน What If เนี่ยก็คือเป็นสไปเดอร์แมนที่ได้ผ้าคลุมของ Doctor Strange มานะครับ แล้วก็ โอเคครับ ก็ ผมน่าจับถูกนะครับ ตัวนี้เป็นสไปเดอร์แมน Zombie Hunter นะครับ แบบนี้เลย ก็จะจับถูกเชือกตัวนี้ก็จะคิดว่าน่าน่าจะไม่พลาดนะครับ เพื่อนๆ ก็ตัวนี้ครับเป็นสไปเดอร์แมนจากซีรีส์ What If ในตอน ที่เป็น Zombie Hunter นะครับ ก็ part เนี่ยสวยมากๆเลย ก็คือจะมีลำตัวกับขากับแขนที่จะมีการสกรีนเป็นลายชุดแมงมุมนะครับ แล้วก็มีผ้าคลุมให้ นะครับ แล้วก็เป็นหัวของปีเตอร์พาร์เกอร์นะครับ ที่มีทั้งหมดสองหน้านะครับ ก็จะมีหน้าแบบยิ้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนึงก็จะเป็น หน้าแบบ ตอนกลัวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อะไรอย่างนี้ครับ <laughs> ก็ตลกมากครับ ทีนี้นอกจากหัวพีเตอร์เนี่ยเขาก็จะให้ หัวของสไปเดอร์แมนมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดู โอ้โหสไปเดอร์แมนเนี่ยก็สกรีนลายมา เท่มากๆนะครับ ประมาณนี้ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย เหลืออีกสองซอง นะครับโอเค ซองต่อไปอันนี้มีกระดาษอยู่ในนี้นะครับ อของเยอะมากๆ มีชิ้นแข็งๆมาเลยนะครับ เห็นครับของเยอะมากครับตัวนี้ อ๋อมี part แบนๆนี่ ผมว่าชัวร์ละอันนี้น่าจะเป็น ฟาลคอนนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ในชุดเนี้ยทำออกมาได้คุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่า part เขาเยอะมาก โอเคใช่ด้วยครับ กัปตันอเมริกาคนใหม่นะครับ เนี่ยครับ part เนี่ยแหละครับที่เราจะทำให้เราช่วยจับเขาได้นะครับ ก็คือเป็น part ปีกใหญ่ๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาประกอบให้ดู โอเคมาแล้วครับ แซมวิลสันนะครับฟาลคอนหรือว่ากัปตันอเมริกาคนใหม่นะครับ ก็ part เนี่ยสวยมากๆเลย part เยอะมากๆด้วยก็คือจะมีทั้งตัวของแซมนะครับ แล้วก็ ตัวเนี่ยก็คือมีการสกรีนชุดมาได้แบบสวยมากๆครับ ตั้งแต่ขาจนตัวลำตัวแขนนะครับคือสกรีนมาได้ละเอียดและสวยมาก แล้วก็มีโล่กัปตันอเมริกานะครับที่รับสืบทอดมา หัวเนี่ยก็สกรีนใบใบหน้ามาได้สวยมากนะครับ ไปจนถึงด้านหลังเลย ก็มีสกรีนตรงนี้ครับ ส่วนปีกนะครับก็เป็น part ที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ มี ตัว part ที่เป็นปล่อยยานลำเล็กด้วยนะครับ แบบนี้ นะครับ สวยมากๆเลยครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับชุดนี้กับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท นะครับ สวยจริงๆ โอเค ได้ตามเป้านะครับ ตอนนี้ที่ผมอยากได้น่าจะครบทุกตัวแล้ว นี่เราเหลือซองสุดท้าย ซึ่งซองเนี้ยผมอะเอามา เพราะว่า อยากได้แวนด้าสองตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช่ไหมนะครับ แต่ผมว่าน่าจะใช่นะ ลองแกะกันเลย โอเค ถูกต้องนะครับ เป็นแวนด้าตัวหนึ่ง นะครับ เป็นแวนด้าอีกตัวหนึ่งจริงๆด้วย ก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บโดยที่ไม่แกะนะครับ ก็คือ เป็นตัวที่ผมชอบแหละ ก็เลยไม่อยากจะแกะมัน โอเคครับ เพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันด้านหลัง นะครับ ทั้งหมด ประมาณนี้ โอเคครับ เพื่อนๆ ก็หวังว่าจะชอบคลิปแบบนี้กันนะครับ ถ้าอยากลองไปคำไปสุ่มดูก็ ไปลองกันได้ครับ ตามห้างตอนนี้เริ่มมีขายแล้ว แต่ช่วงนี้อาจจะหมดเร็วหน่อย เพราะว่ามันเพิ่งวางขายนะครับ อ่า ทีนี้ ขอย้ำนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไปคำเนี่ยก็พยายามคำแบบสุภาพนะครับ ไม่ใช่แบบไปขยำซองจนเขาขาดแล้วเขาขายไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพสวยๆกันเลย